สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Return of Wolverine กันต่อดีกว่าครับ หลังจากที่ในตอนล่าสุดเนี่ยนะครับผมตัวของ Wolverine เองนะครับ เริ่มที่จะจำตัวของตัวเองได้แล้วและเขานะครับผมก็จะมาออกล่า Persephone ที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่สร้างเรื่องราวทั้งหมด และเป็นคนที่ชุบชีวิตโลแกนขึ้นมา แต่เรื่องราวนี้นะครับผมมันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรซ่อนอยู่อีกนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับกับ Return of Wolverine การกลับมาของ Wolverine ที่เรียกได้ว่าสุดแสนจะอันตรายและสุดแสนจะมีเงื่อนงำอันแสนลึกลับ หลังจากที่ตัวของโลแกนและอันนานะครับผมได้ปรับความเข้าใจแล้วก็อัปเดตเรื่องราวต่างๆกันเสร็จเนี่ยนะครับผมตัวของโลแกนในตอนนี้มีเป้าหมายคือการไปตามล่าเพอร์เซโฟนีและพาลูกของอันนากลับมา ทั้งสองคนนะครับผมได้ออกเดินทางไปยังเมืองของเพอร์เซโฟนีซึ่งดูเหมือนว่าการเดินทางนะครับผมจะต้องเดินทางไปทางเรือนั่นเอง ซึ่งตัวของโลแกนนะครับผมก็ได้ขับเรือไล่ตามเรือของกลุ่มทหารจากโซเทราที่กำลังพาตัวของลูกชายอันนาเนี่ยไปส่งให้เพอร์เซโฟนีอยู่โลแกน นายเห็นพวกมันหรือยัง เห็นแล้วอันนา แต่ลูกของเธอน่ะไม่ได้อยู่บนเรือลำนั้นบางทีพวกมันน่าจะจับลูกของเธอเอาไว้ใต้เรือนั่น แต่ถ้าไอ้พวกโซเฮราพวกนั้นอยู่เต็มเรือกันหมดเลย แล้วพวกเราพอมีทางที่จะไล่มันทันได้ไหมโลแกน จริงๆก็น่าจะได้นะเรือของเราเนี่ยเร็วกว่า แต่พวกมันน่ะกำลังเดินทางด้วยความเร็วสูงสุด และพวกมันได้ออกไปก่อนเรา เราต้องการเวลาที่จะทำให้เรือของเรานั้นไล่ตามพวกมันได้ทัน แต่ถ้าพวกมันเดินทางไปถึงฝั่งก่อนที่เราจะไล่ทันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยาก เพราะพวกมันคงจะมีรถหรือไม่ก็เครื่องบินมารอมันอยู่แล้ว มันคงไม่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราอย่างแน่นอน แล้วเธอนั้นพอจะมีไอเดียไหมว่าพวกมันน่ะกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน ที่เธอบอกว่าเมืองของเพอร์เซโฟนีน่ะมันหมายถึงอะไรกันแน่ ตัวของฉันเองนะก็ไม่ได้ค่อยรู้เรื่องราวรายละเอียดนักเท่าไหร่หรอก ฉันไม่เคยเห็นมัน ฉันเพียงแค่เคยได้ยินเรื่องราวของมันมาเท่านั้น มันน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเล และตัวของเพอร์เซโฟนีนั้นกำลังทดสอบอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่น ตัวของโลแกนเองนะครับผมก็มีไอเดียขึ้นมาได้ ถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วก็มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวลูกของเธอก็ได้นะ พวกมันน่ะได้ฉีดสารบางอย่างเข้าไปในตัวของลูกของเธอใช่ไหมล่ะ มันอาจจะเปลี่ยนลูกของเธอให้กลายเป็นอาวุธชีวภาพ และลองไปทดสอบกับเมืองที่มีประชากรขนาดใหญ่ก็เป็นไปได้ และคำพูดของโลแกนนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำร้ายจิตใจของผู้เป็นแม่เป็นอย่างมาก โลแกนก็รู้ตัวดีนะครับว่าเขาเนี่ยพูดแรงเกินไป ฉันขอโทษด้วยนะบางที ตัวของฉันนะบางทีก็ไม่ได้คิดก่อนพูดนะแต่ไม่เป็นไรหรอกลูกของเธอนะจะต้องโอเคอย่างแน่นอนลูกของเธอจะไม่เป็นไร ไม่ว่าเพอร์เซโฟนีนั้นคิดว่ามันกำลังจะทำอะไรกับลูกของเธอ ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้มันเกิดขึ้น ซึ่งตัวของอันนาก็ได้ขอร้องโลแกนนะครับว่านายสาบานใช่ไหม นายสาบานใช่ไหมว่าลูกของฉันน่ะจะไม่เป็นไร และดูเหมือนว่าในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยนะครับผมทางทีมของโซเทราที่กำลังพาตัวของเพอร์เรนนั้นไปที่เมืองของเพอร์เซโฟนีอยู่นี่เอง พวกเขาก็จะได้เห็นเรือของโลแกนที่กำลังไล่ตามมาจากไกลๆแล้ว โดยนายทหารนะครับผมก็ได้สั่งให้ทหาร2คนนะครับตามโลแกนไปจัดการนะครับผมโดยหนึ่งในทหารนั้นก็คือโอเมก้าเรดด้วยนั่นเอง ทั้ง2คนนะครับผมได้กระโดดลงน้ำไปในขณะที่โลแกนเนี่ยได้สาบานว่าจะปกป้องเพอร์เรนเอาไว้ให้ได้ และเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดมาใต้น้ำที่ทหาร2คนนั้นนะครับผมได้ลงไปครับตัวของโอเมก้าเรดเนี่ยก็ได้ปล่อยแส้ของเขาออกมา แต่ทหารอีกคนนึงเนี่ยน่าสนใจยิ่งกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าดูเหมือนว่าวูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับจะได้เจอคนที่คุ้นเคยกว่าที่เขาคิดกรงเล็บนั้นได้งอกออกมาจากมือของทหารคนนั้น ซึ่งตัวของวูล์ฟเวอรีนเองนะครับผมก็กำลังสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของเมืองที่เพอร์เซโฟนีนั้นกำลังจะสร้างขึ้นมาและกำลังทดสอบอะไรบางอย่างอยู่ แต่ก่อนที่วูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับผมจะได้ข้อมูลไปมากกว่านี้ครับดูเหมือนว่าเรือเนี่ยนะครับผมก็จะถูกแทงโดยกรงเล็บและวูล์ฟเวอรีนนะครับผมก็รู้ได้ในทันทีนี่เรือเราไปชนกับอะไรหรือเปล่า และในช่วงวินาทีนั้นเองโอเมก้าเรดและนายทหารกรงเล็บที่มีกรงเล็บงอกออกมา2อันนะครับผมก็เลยกระโดดขึ้นมาบนเรือ พร้อมที่จะเข้าปะทะกับโลแกนในทันที ตัวของวูล์ฟเวอรีนได้บอกให้อันนานั้นถอยไปเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องนี้เองและกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนนะครับผมก็ได้งอกออกมา แต่ก่อนที่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมจะได้เข้าไปจัดการกับ2คนนั้นเนี่ยนะครับฉมวกเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาปักที่หัวของโอเมก้าเรดร่วงไปก่อนเลยคนแรกนั่นเองครับผมดูเหมือนว่าตัวของอันนาเองเนี่ยก็จะไม่ยอมทนกับทหารพวกนี้อีกต่อไปแล้วครับเธอเองนะครับผมก็สู้ด้วยเหมือนกันเพื่อนลูกของเธอเนี่ยยังไงเธอก็ไม่ยอมแพ้ แต่ดูเหมือนว่าฉมวกเนี่ยนะครับผมจะมีแค่อันเดียวทำให้เธอนั้นยิงทหารอีกคนนึงไม่ได้ ก็เลยจำเป็นให้วูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับผมต้องเข้ามาสู้กับนายทหารกรงเล็บคู่คนนั้นครับผมแต่วูล์ฟเวอรีนก็มีการขิงก่อนสู้ด้วยนะ ว่ากูมีกรงเล็บ3อันมึงอ่ะมีแค่2อันเท่านั้น แกนะเอากรงเล็บมาไม่พอหรอก แต่ดูเหมือนว่ากรงเล็บนะครับผมจะได้งอกขึ้นมาอีกอันหนึ่งตรงข้อมือด้านล่างนะครับผมกลายเป็นกรงเล็บ3อันเท่ากันแล้วครับและหากใครรู้ว่ากรงเล็บลักษณะนี้นั้นคือกรงเล็บของใครนะครับผมก็เรียกได้ว่าศึกนี้กลายเป็นศึกสายเลือดเลยทีเดียวเพราะว่ากรงเล็บนี้นะครับผมเจ้าของที่แท้จริงของมันก็คือดาเคนลูกชายของวูล์ฟเวอรีนผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองครับแต่เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ตัวของโซเฮรานั้นพาดาเคนมาอยู่ทีมนี้ได้ยังไงกันครับผมตัวของดาเคนนะครับได้กระโดดเข้าไปซัดกับวูล์ฟเวอรีนในทันทีทั้งสองคนนั้นได้เข้าห้ามหันกันนะครับผมโดยวูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับได้ถูกดาเคนเตะลงไป จนเกือบจะตกเรือแต่เขานะครับผมสามารถเอากรงเล็บนั้น ยันเอาไว้ได้ทำให้เขาไม่ตกจากเรือลงไปกรงเล็บนะครับผมได้เข้ามาปะทะกันอีกรอบหนึ่งและดูเหมือนว่าในคราวนี้นะครับผมวูล์ฟเวอรีนนะครับจะได้โจมตีแขนเสื้อของดาเคนจนแขนเสื้อนั้นนะครับผมขาดออก แต่ตัวของวูล์ฟเวอรีนเองนะครับผมก็ถูกแทงจนเลือดสาดเหมือนกัน แต่ด้วยแขนเสื้อที่ขาดออกนี้เองครับมันทำให้ตัวของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับผมได้เห็นกับร่างกายเนื้อของดาเคนและเขาก็ได้เห็นรอยสักของลูกของเขาครับซึ่งตัวของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็จำได้ขึ้นมาในทันทีเลยว่ารอยสักนั้นนะครับผมเป็นรอยสักของคนที่เขารู้จัก ฉันรู้จักนายหรือเปล่า แต่ก่อนที่วูล์ฟเวอรีนจะนึกออกนะครับผมเสียงในหัวของเขาที่เป็นเสียงวูล์ฟเวอรีนร่างบ้าคลั่งนะครับก็ได้กลบร่างที่เป็นร่างแห่งความทรงจำออกไปครับผมการต่อสู้ในตอนนี้มันดุเดือดเกินกว่าที่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมจะมาจำอะไรได้นั่นเอง ตัวของดาเคนนะครับผมดูเหมือนว่าจะชิงความได้เปรียบเอาไว้ได้ แต่ตัวของวูล์ฟเวอรีนเองนะครับผมก็ได้ต่อสู้กับร่างที่บ้าคลั่งของตัวเองในใจ และดูเหมือนว่าร่างที่บ้าคลั่งของเขานะครับผมจะเริ่มแหกกฎออกมาได้เรื่อยๆแล้ว และด้วยความโกรธนี่เองครับผมร่างบ้าคลั่งที่เป็นตัวแทนของความโกรธเนี่ยมันได้ไหลออกมามากขึ้นนะครับดูเหมือนว่ากรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนนะครับผมจะเริ่มร้อนขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว นี่คือพลังใหม่ของวูล์ฟเวอรีนอย่างนั้นหรือกรงเล็บของเขานะครับผมได้ร้อนเป็นไฟตัวของเขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่จะได้ทำอะไรต่อไปตัวของดาเคนก็ได้เข้ามาเสียบที่แขนของวูล์ฟเวอรีนทำให้ตัวของวูล์ฟเวอรีนนะครับผมยิ่งโกรธขึ้นมาและวูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็นึกไอเดียออกมาได้เลย ว่าแม้ว่าฝีมือในตอนนี้นะครับผมจะสู้กันไม่ได้แต่เขานะครับผมมีไอเดียที่ดีกว่านั้น ตัวของดาเคนได้พยายามจะเข้ามาจัดการวูล์ฟเวอรีนอีกครั้งหนึ่งแต่วูล์ฟเวอรีนป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้ และวูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับผมก็ดึงสายท่อน้ำมันของเรือออกมา พร้อมกับเอาท่อน้ำมันที่กำลังพ่นออกเนี่ยนะครับพ่นผ่านกรงเล็บของเขาไป เพื่อเกิดประกายไฟและกลายเป็นไฟเผาร่างของดาเคนที่เผาร่างของชุดทหารโซเฮราออกจนหมดทำให้เราได้เห็นหน้าตาของดาเคนแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ดาเคนนะครับจะได้ถูกเผาไปหมดแล้ววูล์ฟเวอรีนนั้นได้เอากรงเล็บของเขาแทงเข้าไปที่ตัวของดาเคนและจากนั้นก็โยนดาเคนตกทะเลลงไปจากนั้นนะครับผมเรือของวูล์ฟเวอรีนก็ได้เดินทางไปต่อ ซึ่งอันนานะครับผมก็ได้เข้ามาเช็คว่าโลแกนนั้นยังโอเคอยู่ไหม และด้วยความโกรธที่โลแกนยังควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นี่เองครับเขาก็เกือบที่จะหันไปจัดการกับอันนา แต่โชคยังดีที่โลแกนนั้นดึงสติเอาไว้ได้ทันและหุบกรงเล็บไปทันนะครับตัวของร่างแห่งความโกรธของเขาเนี่ยยังไม่ได้ออกมาบ้าคลั่งซะทีเดียว ตัวของโลแกนนั้นเมื่อคุมสติลงได้เนี่ยเขาก็มานั่งนึกดูถึงพลังของเขาว่าตัวของเขานั้นมีพลังนี้ด้วยอย่างนั้นหรอ อันนา เธอเคยได้ยินเรื่องราวของตัวฉันไหมว่ากรงเล็บของฉันเนี่ยมันสามารถปล่อยความร้อน จนทำให้เกิดไฟติดออกมาได้ เวลาฉันใช้พลังนี้ ตัวของฉันรู้สึกว่าตัวฉันไม่มีอะไรเลย ไม่มีพลังอะไรเหลืออยู่เลย นอกจากกรงเล็บนี้ มันได้ดูดพลังของฉันทั้งหมดไป มันเหมือนกับว่ากรงเล็บนะพยายามควบคุมฉันอยู่ แต่อันนาก็ได้บอกไปนะครับผมว่าเรื่องราวแบบนี้มันน่าตลกนะ นายจะถูกกรงเล็บควบคุมอย่างนั้นเหรอ แต่โลแกนก็ได้สวนกลับไป ว่าคุณผู้หญิงลองคิดดูสิ ฉันตื่นมาเนี่ยกับมือที่มีกรงเล็บ พร้อมกับพลังที่สามารถรักษาตัวเองได้และความทรงจำที่จำหาอะไรแทบไม่ได้เลย ในตอนนี้ชีวิตของฉันน่ะทุกเรื่องอ่ะมันก็เป็นเรื่องตลกหมดนั่นแหละ และเธออยากรู้อะไรเพิ่มไหมล่ะ ไอ้ผู้ชายที่เราเพิ่งสู้ด้วยที่ฉันเพิ่งฆ่าไปเนี่ย ฉันมั่นใจเป็นอย่างมาก ว่าฉันน่ะรู้จักเขา แต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ และจากนั้นนะครับผมอันนาก็ได้ถามวูล์ฟเวอรีนว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเราเสียเวลากับการต่อสู้ไป เราจะยังตามเรือของพวกนั้นทันไหมเราไม่เห็นเรือของพวกนั้นแล้ว แต่โลแกนก็ได้บอกนะครับว่าอย่าลืมสิว่าเขาสามารถดมกลิ่นได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมโลแกนนั้นยังสามารถตามไปช่วยลูกของอันนาได้อย่างแน่นอน ซึ่งตัวของอันนานะครับผมก็เรียกได้ว่าเข้ามาจูบโลแกนเป็นการขอบคุณซะหน่อยนะครับแต่โลแกนนะครับผมก็ได้ผลักอันนาออกไป ตัวของเขาอาจจะจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้ แแต่เขารู้ดีว่าเขาไม่ได้คิดกับอันนาแบบนั้น นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เขามาช่วยอันนา ตัวของโลแกนไม่ได้หลงรักในตัวของอันนา และในตอนนี้เรื่องราวนั้นนะก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญด้วยเราไม่มีเวลาเหลือแล้ว เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมตัวของโลแกนและอันนานั้นจะได้เดินทางมาถึงเมืองของเพอร์เซโฟนีกันแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ของเราเนี่ยนะครับผมก็ตัดมาที่นิวยอร์กครับที่สถาบันของชาวเซเวีย ดูเหมือนว่าทางฝั่ง X-Men เองเนี่ยก็จะไม่นิ่งนอนใจนะครับผมตัวของจีนเนี่ยได้ใช้พลังของซีเรโบในการไปตามหาตัวของโลแกนอยู่ตลอด และในวันนี้เองนะครับผมเธอก็จะได้พบกับที่อยู่ของโลแกนแล้ว ตัวของคิตตี้ได้ถูกเรียกมา มีอะไรอย่างนั้นเหรอจีน เธอต้องไม่เชื่อแน่ๆคิตตี้ คิตตี้ฟังให้ดีนะ ฉันน่ะเจอตัวของโลแกนแล้ว และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมได้ในตอนหน้าเลยนะครับ บอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้นะครับผมมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โลแกนมีพลังใหม่มากรงเล็บเพลิงอย่างนั้นหรือพลังนี้นะครับผมจะอยู่ถาวรเลยไหมหรือมันเป็นพลังที่มาจากไหน เดี๋ยวตอนจบของเรื่องราวเนี่ยทุกอย่างจะได้เฉลยออกมานะครับบอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้นั้น อะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนทุกอย่างนะครับ เรื่องราวนี้สนุกมากจริงๆ และอยากให้ทุกคนดูทุก part จนจบ ห้ามข้าม part เลยนะ ต้องดูให้จบจริงๆ โอเคครับผมในวันนี้เรื่องราวของเราก็คงจบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมที่ช่วยกันติดตามพวกเรามา แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องอื่นๆในเครือของเราด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็น Manga World Mystery World Cinema World Football World หรือว่า Ghost World เองก็ตามเนี่ยฝากไปติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ลาละบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ